สบายดีสบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อมื้อนี้ก็มาอยู่กับพวกเราสองคนอีกแล้วเนาะ
สบายดีสบายดีกันหมดทุกคนเด้อ กับช่อง
น้องแฝด
บอม
อยู่มื้อนี้เราจะพากันมาเฮ็ดหยังน้องบอม
เฮ็ดอ่าขนมจีน
แม่นมื้อนี้
กับขนมจีบเนาะ
มื้อนี้เราจะมาพากันมาทำขนมจีบอยู่เฮือนหลังเก่าเนาะเพราะว่ามื้อเช้านี้อีแม่เพิ่นได้ไปตลาดแล้วเพิ่นได้ไปเห็นขนมจีบที่แบบ
แม่น ขนมจีนขนมจีน
เออขนมจีนขนมจีนที่แบบเพิ่นอันอันนี้ก็บีบเอาเนาะมันจะเป็น
บ่แม่นแม่ไป
ขน เอา
แม่นบ่
หน้าสาว
เออ
อันเฮาเฮาว่าเฮาจะเว้าเป็นภาษาลาวข้าวปุ้นบีบ
แม่นเป็นข้าวปุ้นบีบเนาะแล้วมันข้าวปุ้นอันนั้นมันเป็นเนื้อนุ่มๆทุกคนกินแล้วอื้อหลับตาฟิน
แม่น นำเดี๋ยวเฮาจะไปเฮ็ดเลยเนาะทุกคนเพราะว่าสูตรของเฮาสูตรของเฮาแม่นบ่บ่บ่
เฮาบ่มีน้ำเฮาบ่มีน้ำข้าวปุ้น
บ่สูตรของเฮาจะต่างกับสูตรแต่ละคนเนาะทุกคนสูตรของแต่ละคนจะใส่แบบแนวนั้นแนวนี้แต่สูตรของเฮาต่างเด้อทุกคนต้องรอติดตามรอลุ้นเนาะว่าสูตรของเฮาเป็นจังใดแต่ตอนนี้เฮากำลังสิไปเฮ็ดเนาะเดี๋ยวให้น้องยูเป็นคนเฮ็ดน้องบอมเป็นคนแต่งเด้อทุกคนเอาบ่แม่นเนาะให้ยูยูเป็นคนเฮ็ดน้องบอมเป็นคนจับกล้องเด้อทุกคนนี่เนาะทุกคนแม่อำก็มาตำเครื่องทุกคนแม่สบายดีเด้อแม่
เดี๋ยว
เอาสบายดีทุกทุกคน อันนี้ก็คือมะเผ็ดเกลือแป้งนัว
แม่นนี่ก็คือมะเผ็ด
อืม มะเผ็ดเกลือแป้งนัว
เกลือแป้งนัว
แล้วก็จีซอยหัวผักบัวเซอ
สูตรมันจะแตกต่างกับคนอื่นเนาะ
สูตรมั่วอันนี้สูตรกระทันหันตัวนี้สูตรกระทันหันสูตรจับจูด
สูตรจะจูด
สูตรจับจูด
เดี๋ยวแม่อ่ำก็สิซอยหัวผักบัวใส่แล้วก็เอาซีนไปคั่วนะทุกคนนี่เนาะทุกคนนี่ก็คือขนมจีนขนมจีนที่ออกแต่ขนมจีบขนมจีนที่น้องสาวอีแม่เพิ่นซื้อมาให้เนาะทุกคนเพิ่นซื้อฝากข้าเจ้ามาเมื่อเช้านี้นี่ป้าเส้นใหญ่ขนาด
สูตรแซ่บ
แม่นมันส่งแซ่บมันบ่คือตัวอันเฮาลวกเอาหั่นเนาะเฉพาะอีพอจึงยากเนาะมันแซ่บนี่เองนี่ป้าเส้นใหญ่ๆถ้วยเท่าเดิมนี่แม่สิบพุ่นว่ะ
อร่อย ห้าพันเด้
ห้าพันต้องหาว่าสิบหาว่าตัวห้าพันต้องไม่น้อยกว่านี้เดี๋ยวเราก็สิมาแต่งน้ำแล้วเราก็สิมากินนะทุกคนนะทุกคนตอนนี้น้องยูกำลังจะเอาเครื่องใส่หม้อของเราจะอยู่เฮือนหลังนี้จะเราจะใส่เปลี่ยนแปลง
อันนี้จะเป็นซีนเนาะซีนซีนเด้อแม่ซีนหมูอ่ะ
ซีนซีนซีนหมูซีนหมู
ซีนหมู
หมูนะสาว
ซีนหมูนะสาวหืออู้อ่ะ
ซีนหมูก็ใส่ก็เอาให้
มีแต่สปอนเซอร์เนาะน้าสาวเขาเป็นสปอนเซอร์ตลอด
แม่น <laughs> ซีนหมูก็เอาให้ข้าวปุ้นยังซื้อให้อีกนะ
ข้าวปุ้นนี่ก็แม่น้าสาวไปซื้อให้
โอ้หอม หอมข้าวดังเว้ย
เขาเขาจะเอ็ดอ้อเอาเนาะเขาจะเอาน้ำมันเอาน้ำมันนี่ไปเอ็ดเป็นอะไรก็เขาเอิ้นว่าอะไรก็น้ำ
น้ำข้าวปุ้น น้ำข้าวปุ้นกับเอิญ <laughs> หมูเอิญ
ซีนก็ได้กินน้ำอ้อก็ได้กิน แบบนี้วิธีง่ายแล้วทุกคนกินแบบสบายสบายเฮาบ่ได้เกียมอย่างมาไว้เลยเฮาก็เลยว่าเฮ็ดแบบนี้
แบบกินกระทันหันหันสิตำกินตำกินแต่ตำกับบ่แซ่บเนาะต้องเอาแบบมีมีน้ำอะไรอย่าง อยู่น้ำจึงแซ่บ เห็นตู้เย็นยังอยากหัวอยู่ เมื่อวานนี้เนาะอยู่ๆว่าน้ำเต็มตู้เย็นงงเลย
หอมเนาะ
เนาะหอมเขาดังเว้ย
กินแล้วเราเป็นตาแซ่บ
เบิ่งเบิ่งสีหน้าของมัน
บ่ได้เอ็ดเฮ็ดตามกันได้เนาะทุกคนเบิ่งก่อนเด้อแซ่บก่อนเด้อจึงเฮ็ดเด้อเฮาเฮ็ดแล้วก่อนเด้อคันว่าเฮาว่ายกปูแล้วก็แซ่บแล้วก็เฮ็ดตามก็ได้
อื้อหือ แค่เอาเพชรแห้งเนาะซื้อเนาะ
เฮ็ดก็ได้
ก่อนจะว่าจะเฮ็ดใหม่เพราะเฮาก็เคยกินมาแล้วเนาะแต่บ่ฮู้ว่าบ่แม่นบ่แม่นน้ำอ้อน้ำแกงอันนั้นนะ
เออเฮาเอ็ดน้ำแกงข้าวปุ้นตอนนั้น
<laughs> แม่น
วันนี้น้ำอ้อข้าวปุ้นเว้ยตอนนั้นได้กินน้ำข้าวปุ้นน้ำแกงข้าวปุ้นบัดนี้น้ำอ้อข้าวปุ้น
ครบสูตรเลยเด้
จักน้อยน้ำป่นข้าวปุ้นแหละ
ป่นข้าวปุ้นก็มีกินละเด้
เออ
ตอนนี้น้องยูกำลังสิเอาน้ำลงเนาะทุกคน
น้องอยู่ได้ครัวมันแห้งแล้วเนาะ
เบิ่ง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 สีหน้าก่อน อ่าสีหน้าของมันเป็นซีนสดๆเลยเนาะ <laughs> บ่แม่นอันใดเลย
แห้งกว่านั้นแม่
เรียบร้อย
มาเบิ่งเมื่อกี้ก็ยังบัวว่าเด้อพอกน้ำพัดว่าแห้งก่อนเนาะ
บ่ทัน เอาเสื้อเอาเสื้อลายกว่านั้น
แม่เอาน้ำเสื้อเอบ่แม่
เอาเสื้อลายกว่านั้น
เอ็ดคือน้ำแกงว่ะเอ็ดคือน้ำป่น
โบ น้ำแกง
ซื้อเองก็ได้ก็ได้
จะมีได้ป่ะน้อยพอตีเนาะ
อืมอืมได้ได้แล้ว
อู้มันแห้งลงเด้เฮาสิเอาน้ำสิเดือมาซื้อมัน
ได้แล้ว ซื้อหน่อย
ได้แล้วป่ะ
ให้มันแห้งอีกหน่อยนึงเนาะแล้วเราก็สิมาซีมน้ำมันถ้าน้ำพอดีแล้วเราก็สิตักไปซีมตักไปซีมอยู่กองตารางเนาะเราสิกินข้าวอยู่กองตารางเพราะว่ามันอากาศตอนนี้อยู่เหือนๆมันร้อนสังกะสีเนาะเราก็เลยว่าสิไปกินอยู่กองรางมันจึงอากาศเย็น
กองกองตารางก็สิงงสันลุ่มสันลุ่ม
สันลุ่ม
บอกกี่ครั้งแล้วสันลุ่ม <laughs> เฮาก็ต้องมีเหือนสองสันเนาะที่เฮ็ดจังใดในมีเหือนสองสัน
สันขี้ดินกับสันทึกขึ้น นี่เนาะทุกคนเราก็ได้มาแล้วเนาะ
โอ้โอ้ร้อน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 
นี่เอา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  นี่เด้อน้ำอ้อของเฮาเด้อ
โอ้ยยุง
น้ำอ้อเด้อบ่แม่นน้ำแกงเด้อ
น้ำอ้อเด้อไว้น้ำแกง
น้ำอ้อบ่แม่นน้ำแกงตอนนี้เฮาก็ตักซื้อนี่
ชิมกันดูชิมกันดู
เป็นจังได๋น้องบอม
เผ็ด
แซ่บ
นัวบ่
แซ่บ
แซ่บเอ้ยให้อีพ่อลองซีมึงอีพ่อสิว่าจังได๋
นัวบ่
ให้อีพ่อตัดสินใจเนาะ คันอีพ่อว่าบ่แซ่บก็หมดเท่านั้นแหละ
แล้วเข้าเราไปไว้ใส่แล้ว
เอาเดี๋ยวคือบอกมา
อือฟินซัว
แซ่บบ่พอ เผ็ดหน่อยนึงเนาะอย่าพอดีแซ่บ
แซ่บบ่พ่อ
เผ็ดแล้วแซ่บ
ปากไม่ออกเลย
คือเอาถ้วยเนื้อให้ผม
<laughs> บ่พูดบ่ออกเลย
นี่คือไส้กรอกนะทุกคน
นี่คือไส้กรอกเนาะพร้อมรีวิวไส้กรอกเขาก็เอ็ดแล้วเนาะ
บนัว ตัวบนัว
นี่
แซ่บเด้อทุกคนเผ็ด มือนั้นเนาะเลือดเท่านี้
เดี๋ยวเราก็สิมากินข้าวนำกันเนาะทุกคนกินข้าวสวยเด้อ
เอาอันนั้น
ดังแหมบมากเลย
อร่อย
เอาสิเอาน้ำหัวนึ่งเด้อเฮายันเจ้าบ่พอกินได้
อืม กินขนาด
คุณแม่ก็กินข้าวเจ้าทุกคนเพราะว่าคุณแม่ก็มีพยาธิติ้นอันคือเก่าขนาดเนาะ
บ่ได้เอ็ดเส้นขบุนออกหูดังมาเบิ่ง
เนาะกินข้าวปุ้นแซ่บเนาะ
คิดข้อกันอย่างนั้นเออเอาออกหูดัง
อืมแซ่บ
อันพ่อเฮ็ดได้นี่สุดยอดเลยลองเฮ็ดดูไหมพ่อ
ลองให้ดูค่ะ
ได้ร้อยร้อยล้านวิวว่ะเฮ็ดได้ได้
แม่แม่เอาเพื่อห้องพ่อ
คลิปนี้ต้องได้ร้อยล้านวิวค่ะพอเห็นได้นะเห็นไหมพอ
ได้เนี่ยเขาละถึงว่า
ได้ไหมพ่อ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไล่เอามันไล่ ไฟสามมือกับผู้สาว
แม่เอาละแม่ดิ แม่ว่าไปออกคืน
อืม
นำเรือ
คุณดิ
เจ้าที่กินมา เดี๋ยวสิบอก
เออไปออกคืนนะค่อยจะซื้อข้าวเจ้า
ซื้อได้ไหม
เราบ่อยากซื้อนำหรอก
อืมไป
เดี๋ยวน้ำลายจะกระซื้อน้อยเอ้ย
เอาจะไปซื้อน้ำลาย
มันบ่แซ่บ
เอาไหมจะเฮ็ดจะเฮ็ด
จะสิเอาอย่างเดียว นะ
เอาได้ไหม
มัดแล้วเจ้า
มา
คัด
น้องแม่คัดเขาสิเอ็ดอันนี้เอา
อืม
จะกระตักอัตซีแล้วบ่ นี่เนาะทุกคน จับจ้ามเฮือนนะ ชีเบิดแล้วนี่เนาะนะ ความแซ่บ เดี๋ยวน้องบอมกับน้องยูจะกินเพื่อเด้อ
อืม
ลองไหม
อยากเข้าจะซื้อหรอยังมัน
อืมไส้กรอกนี่แซ่บที่สุดเลย
บ่แซ่บบ่เลือดสองอันดอก
เหลือได้สองอันนี่นะ
เลือดจะสองอันเนาะ อย่างนี้เหมือนอันนี้ไอ้จงไว้อันนี้
ตัว
พอกินมื้อเช้านี่สองอัน ครับ
ว่าแบบเดี๋ยวกินจอกอัน
อืม
เจ้าก็สิบ่กินเก่งจักน้อยเนาะ
มื้อเช้านี่มันบ่มีซุปผักเลยเออมันมีซุปผักบ่มีอย่างอื่นเลย มีแต่ซุปผักกับไส้กรอกเจ้าก็กินก็
สิงโตก็มี
แซ่บเนาะข้าวปุ้นบูดเออข้าวปุ้น
อืมอันนี้
<laughs> ข้าวปุ้นบีบ
อันนี้น้องเมียซื้อเหอะเนี่ย น้าสาว
น้อง
ซื้อให้ไอ้เคย
กำลังคิดว่าน้องคืออ้าวงงเลย
ไม่ดูไอ้เคย ไอ้เคยบริดามโดนละ
อืมไอ้เคยไอ้เคยอันเฮ็ดนาเนี่ยและอีตน
ถ้าเห็นเขาอิดน้ำมันอ่ะ อันเขาไปอันค่ายมันพุกตอนน้อยน่ะแม่เขาไปค่ายมาเขานั่งค่ายเถอะ
เนี่ยมันยังไหม
เขาค่ายติด
ยังไหมพอเดบักตรงนี้
เขาเขาเขาค่ายติดอ่ะเอาเขาค่ายติดอ่ะ
เออเนาะแปดเนาะ
อืม
เขาเขาค่ายติดอันนั้นน่ะ
ขายไหม
ติดเฮาจะสิแหละเฮาก็นั่งเบิ่งก็โอ้แม่โอ้น้ำมันนั่นน่ะอยากกินกูก็อยากกินสิตายแต่กูก็อด
เนาะ เนาะตอนยังน้อย
ทำไมซื้อ
เอา
เออ
มาใบนี้
กิน
กูจะบักต้นมังงิ้วนะบอกเขาซื้อบุญ
อืมเอ้ยบ่มาไวเหียนเหียนหนังสือได้มั้ย
เบิ่งเฮาสะอ่อนโอ้แม่เขาเสิร์ชเดี๋ยวก็
เอาไหมจ้ะ
มันเป็นน้ำน้ำหอม
เอารถเอารถ
อันแก้วมันน่ะคืออันน้ำยาเหล้ากระสิบอันล้างมือหั่นน่ะ
อีแบบบ่กิน
อืมคือแบบนั้นแต่ว่าซีดออกมาน่ะโอ้หอมมากนัดแท้ว่าปู้นั่นไง จนซื้อคนแท้อืมคือมาหอมใจเบิ่งนึงให้เขาเสียวมาซื้อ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 เบิ่งนึงกินหมดละมาซื้ออีกมันแซ่บแท้พ่อคิดในใจกูก็บ่เคยกินจากเทื่อก็
เนาะบ่เคยกินอยู่ตลาดจักเทื่อ
เนี่ยแจ็คสิที่กินกูก็บ่กล้ากินเงินเงินค่ายมันคุกได้น้อยมัน บัดมาสมัยนี้แม่ทงหนึ่งห้าพันบ่รุดละตะกี้ทงสองพันละพัน
ต้องมาผ่านหนึงอะบ่จะไป น้องหอนน้อยฮะ อัน อันอาน้อยได้ไปซื้อหากบ่ได้กินน้ำเต้าดอก
เป็ดบ่ได้ปะ
เสียบแหงป้าเห็นกับปุ้นหมดละ เรียกมาเมื่อกี้นี้หมดละ
ซื้อน้อยคนเนาะมันได้
มันได้
เอ้ยก็บ่ซื้อพอ มาสาวพุ่น
เขาซื้อน้ำมาให้เจ้ากินเขาบ่ได้ซื้อเขากิน สมัยตะกี้
ป้าคนพ่ออีพ่อสมแหงเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่าเบิ่งอีแม่จนว่าจับถ้วยไปเบิ่งว่าหมดละวะ
อีแม่ว่าน้องบอกสิกินจานเนาะกินโฟม
สองถ้วยนี่พอพอดีเนาะเทเหือนหมดเทเหือน
อืม
บ่บ่พอพีดอก
น้ำน้ำเต้า
ว่า
น้องบัวปากใหญ่กว่าทองเนาะ
น้ำตาเอ็ดคักๆกับซี หัวมาแล้ว คั่วดีๆก็เอา
แซ่บ
เครื่องเอาแล้วเสร็จดีๆแล้วก็ยัดน้ำใส่
นี่
เรื่องอ้อยๆอันนี้
เบิ่งเครื่องมีหยังแด่ ไส้กรอกของเฮาหันมีน้ำข้าวปุ้นละว่า
ทิมเลยเนาะ
<laughs> เอาไอ้กินมื้อแลงมื้อแลงนี่
โอ้แซ่บเด้อ
เอาไปกินมื้อแลง
มื้อแลงนี่มืดได้หั่น
หัวเพียเสียงขวาง
อืม อัวเพียสีควงอัวเพียบ้านพนม่วงอะติอัวเพียสีควง
โอ้ปีเสียงพวง
ข้อหนึ่ง
สุกผักยังเหลือหน่อยหนึง
ข้อหนึ่งห้าพันนะอยู่เสียงขวาง
เอาไว้ให้แม่กินมื้อแลง
น้อยกว่านี้สั้นกว่านี้
ห้าพันพุ่นน่ะ
เออว่าเสียงของ
ห้าพันสำนีหนึ่งอ่ะ ห้าพัน
อืมอยู่เชียงของไปซื้อเชียงของกิน
เจ้ากระเดียวว่าอยู่
ซื้อแล้วก็มากินอยู่
อยู่เชียง
ตอนนี้เขา
ทุ่ง เตาไห้ครับ
น้ำน้ำแกงของเฮาเนาะทุกคน
เชียงของแซ่บเด้อ
ข้าวปุ้นมันมืดก้อนน้ำแกงมันยังเหลือเท่านี้เฮียสั้นโอ้ยถ้วยกับเลื่อนแล้ว
ทุ่งไห้หิน
ทำอิดก็ว่าบ่แซ่บทุกคนบ่ว่าบ่แซ่บหักมืดเท่านี้เนาะ
ความมันแซ่บแฮง แม่น
ไปซื้อ
<laughs>
ไปซื้ออ้วเพีย
เดี๋ยวน้องบอกกับน้องยูจะขอตัวเมียนก็นอนแล้วสิพาทุกคนไปกินมากไม้อยู่หลังบ้านเขาเนาะ
อยู่ทุ่งไห้หิน
นี่ ตอนนี้ธรรมชาติขนาดทุกคนเบ้ออากาศเย็นดี
แกงซีเลยเนาะมันนี่เนาะ
ในต้นไม้ใหญ่นั่นโตก็ตัดเอาดิ
ต้นมันมีต้นอันนึงข้ามลักหัวไปนี่เนาะทุกคนอีพอกระตัดละนี่
ต้นงิ้ว
ต้นงิ้วอีพอกระตัดมันละ
ถามประตูแล้วว่าเขาว่า
ข้าวเรา
เดี๋ยวเราสิขอตัวเมียนพาเข้าแล้วก็สิไปกิน
เราไม่ได้สน
มากไม้อยู่หลังบ้านของเราเนาะ นี่เนาะทุกคนเราก็ได้ลงมา
ได้ทุกคนธรรมดา
มาฮับ บรรยากาศอยู่หลังเฮือนของเราเนาะ
เออเออบรรยากาศงามข้าวตกเสียงหัวเด้อ
<laughs> นี่อันนี้คือเฮือนแม่ตู้ของเราเนาะเรามากินหมากไฟป้าเมดแล้วหมากไฟนี่บอม
แม่น อันนี้ เรียนกันไหม
หมากไฟมันเริ่มร่นเนาะบ่แม่
อันน้อย อันน้อยเห็นว่า
บ่เอิ้นก็ได้นะจากตัวลูกเราตื่น
เขาก็สิว่าเขาขี้รักเลยได้เขาไม่ได้เป็นคนขี้รักบ่
เบิ่งลง บ่ได้คิดลัก
อ้าสิหมดแล้วมาไฟ
เนาะสิหมดแล้วเนาะบ่แม่ตอนนั้นมันเต็มต้นเลยทุกคน
แซ่บ มากเป็นมากแบบนี้แซ่บทุกคนนี่เป็นเนื้อเป็นเนื้อสีสีอ่อนแบบนี้นะแซ่บทุกคนหวาน
เนาะ โคตรหวานเลย เบิ่งไหม
เมื่อกี้กินจุกินเดี๋ยวละ
อันนี้อันนี้พวกนี้
เดี๋ยวจะให้ทุกคนเบิ่งเลย
บ่มีผู้มีผู้มาเอาพวกนี้นะจะพวกนี้นะเบิ่งไหม
เออเออเออฟาดเถอะ
เบิ่งไหมเด้ บ่มีผู้เห็นเลย บ่เอาอันนี้แม่บอมคือเป็นตาแซ่บนะบอมแม่นี่นะบอม
เด้ทุกคน
นี่นะ
เนื้อเป็นแบบนี้นะทุกคน เนื้อเป็นสี
บ่เนื้อแบบนี้หันเบิ่งบ่แซ่บกว่าบอม
ส้มส้ม
อืมเนื้อแบบนี้มันมักเน่า
บ่คือเนื้ออ่อน บ่
เอ้าบ่ได้กินดอกรับประกัน
มันไม่เน่าเนาะ เด้มีแต่พวงเน่าเอาเน่าอีกละ
อ๋อบอมบ่กินเถอะ บ่คำพวงเด้อมันเน่าแล้วเน่า
โอ้เน่า
เน่าก็ พวงเด้อมันเน่าแล้ว
พวกนี้เป็นอยู่
ขึ้นไปเอาให้บอม ขึ้นเอาน้อยนึงเอาไปไว้อยู่เหือนเอาไปตากแดดเมียน <laughs> เอาไปกินมื้อหน้า
จะทำให้ดู
เอาท่งไปเอาเลยเอ้ย ท่งหันกระโปดจะเป็นคักขนาดเนาะ
เยอะ
โปดอยู่เจหันดิ ฮับประกันเลยเฮียมืด
ซอกอัน ซอกก็เดี๋ยวมามัดกัน
อย่าอย่าเอาเสื้อด้านนึงหันเอาหมกม่วงยัดเสื้อหันอืม
ไปไปโรงเรียน
ไป น้องบอมสิเป็นคนขึ้น บ่ต้องย่านนะเอื้อยผ่านมาละป้าป้าปานตัวลิงขึ้นเอาตายตายตาย
อยู่ บงบง
สิเดอตัวบง
เด็ก เนาะ
ยูสิเดอ
เด็เด็เด็ เนาะ
ยูสิเดอ
เด็
บงอันเดอยูสิเดอบง
ยอมเด้อนี่บงเลยบอกนี่นะอยู่
ยูสิเดอบงว่ะ เออเออ
นี่เห็นแบบนี้
ตายตัวใหญ่ใหญ่ว่าใหญ่ผีลึกผีลังใหญ่ปลาลำปลาเหลือ
ขึ้นมาอยู่ ทุกคน น้องบอมยานจะบงก็เพราะว่า
เมื่อ
อัน
เออดู
เมื่อวานนี้
ยูเสือตัวบงหั่นน่ะบ่เห็นซ้ำ
ขึ้นไปทางนี้ละ
เออเด้เด้เด้ตัวบงน่ะนี่
เดี๋ยว
นี่ เอออันนั้นแหละตะบงน่ะ
อันนั้นตัวบง
ตัวใหญ่เฮใหญ่ว่ะ
บ่
น้องบอมยานแหง
เมื่อวานนี้เนาะเมื่อวานนี้น้องบอมอาบน้ำแล้วอัน อยู่น้ำสิ้นมันมันมีตัวบงแล้วน้องบอมบ่ฮู้เนาะ ต้นโตนี่เต็มแต่ขนบงเลยเฮ้ยว้าวมาเลยกลางกลางคืนมาเกือบได้ไปหมอทุกคนเพราะว่าตุ่มออกเฮงขนาดเลยเต็มตัวเลยจนว่าบ่มีบ่อนสิว่างเลยแม่อำจนว่าสิพาไปโรงหมอเนาะเพราะว่ามันเต็มตุ่มเต็มแล้วก็คันแท้คันมาแล้วก็บ่ฮู้แนวสิเฮ็ดเลยก็เลยว่าเห็นบงตัวน้อยๆก็ยานนะ
ใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวน้องยูสิขึ้น
ไหมเอาให้น้องยูขึ้นซะ น้องยูสิขึ้นนะทุกคน มันได้จะทำเป็นเก่งเห็นตัววงโดดมากูมันลั่นอยู่ <laughs> บ่คือตัวทากเด้ออยู่เอ้ย แม่นสะบอกเออปิวมาห้าม <laughs> นี่ มืออาชีพเนาะน้องอยู่เนาะน้องบอมนี่ก็บ่เป็นยากนี่นี่นี่ทุกคนเห็นบ่ทุกคน ทุกคนเห็นบ่นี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 ่ต้นหมากต้นหมากน้ำนมต้นนี้แหละทุกคนเห็นให้น้องบอมตก แต่กี้แถวนี้นะทุกคนแถวนี้เป็นอย่างซี่สินะเป็นสี่เจเป็นวงมนอันเป็นอัน สี่เจเนาะเป็นจักรอันมันเป็นคอกหมูเนาะอยู่เนาะ แล้วอัน อาอาน้องสาวของพ่อนะแล้วเราจะเอิญอาเนาะเป็นเป็นอาของบอมนะอา อาลาบอมจะมาเอิญว่าอาลาอาลานะก็เคยได้ยินอยู่เนาะเพิ่นมักออกคลิปนำบอมอยู่ อาลาฮันเพิ่นเฮ็ดคอกหมูอยู่นี่มีหมูตัวหนึ่งหมูดำ แล้วเพิ่นละอันยามฝนแล้วมันบ่มีอันยังมุงเนาะทุกคน เพิ่นก็เอาอันสังกะสีฮัน มา มามุง แล้ววันนี้น้องบอมตกตกถึกฟาดถึกคอกหมูเลยนะ ถึกอันนั้นคอกหมูเลย เทศให้จะไปซักยาเข็มหนึ่ง <laughs> ปากบ่ออกแคนกับบาดอีกนะ ขึ้นมาแล้วเป็นตายักหัวตอนอย่างน้อย กูผ่านผ่านจุดนั้นมาได้ยังเดือวะ <laughs> จนผ่านมาฮอดจุดนี้ก็งามเติบฉันได้อยู่ <laughs> น้องอยู่บ่เคยมีอุปสรรคอย่างเลยนะทุกคน มีแต่น้องบอม
ขึ้นต้นไม้กับบ่ฮู้ตกเดี๋ยวบุ๊บ
<laughs> ไปขึ้นเอาต้นมากสีไปขึ้นต้นมากสีดาเนาะไอพีกระตกเนาะทุกคน เพิ่นขึ้นตกเพิ่นเพิ่นขึ้นกกโตละขึ้นปลายเฮ็ดให้ตกบึบไอพีไปสั้นเอา แคนเด้ ไอพีไปสั้นเอาละอัน มาบ่บอกอีแม่อีกได้จนมาฮอดซุมือนี่ยังบ่ได้บอก <laughs> ไอพีว่าไอพีว่าบ่ต้องบอกอีแม่เด้อไอพีย่านแม่หาย น้องอยู่กันลงมาที่เรียบร้อยทุกคน มันได้เป็นได้เอ็ดเก่งอีกได้พุ่น
สุดยอด
อืม
ได้บอก
นี่ทุกคน ได้ลายเห็นไหม
อืม
เออได้ลายขนาดเนอะ
ไป
ที่จริงที่จริงแม่นแม่นมากหวานเลยนี่ เฮากินของหวานเฮากินของคาวแล้วเราต้องไปกินของส้มของเปรี้ยวนะทุกคนบัดนี้ เดี๋ยวสิไปแม่นเอามะม่วงงาซางก่อนเนาะอืมไม้ก็เต็มเลยนะอยู่ มะม่วงมะม่วงสิหมดละแต่ ไม้หันหลาย
ตอนนี้น้องบอมก็มาแม่นเอาหมกม่วงนี่แหละเนาะมึงไหม หมกม่วงของเราใกล้จะหมดแล้วทุกคนเอ้ย นี่ เออ บ่ถือจิกหน่วยบ่ได้กินหรอก
กูว่าเสียคนนี้
ตกกี่บ่โอ้
บ้าคุณโต
เกือบเกือบถึงหัว
เก็บแย่เก็บแย่
เดี๋ยวเฮาสิขอตัวแม่นก่อนเนาะแล้วมาเบิ่งว่าม่วงเฮาสิได้หลายบ่ตอนนี้เฮาก็เก็บได้หลายแล้วเนาะนี่ปอสิโตเดี๋ยวเฮาก็สิเอามักม่วงนี่ไปบ่มถ้าเฮากินบ่หมดถ้าเฮากินหมดก็บ่ทันบุกบ่บ่ทันสุก
บ่บ่หมดคุณนะ
มากันหลายเนาะเบิ่งแม่
เพราะว่าเราต้องได้เฮ็ดเก็บไปบ่มแบบนี้เนาะเพราะว่าเพราะว่ามันสุกแล้วมันจะ
แม่น มักม่วงงาสร้างมันจะบ่สุก
แม่น
มันเน่า
ว่ามันสุกแล้วมันจะเน่าพร้อมเลย
แม่นเฮาก็เลยว่าเก็บไปบ่มเอา
แม่นได้หลายก็ยิ่งคือบ่
เฮ้ยเก็บเสื้อไหมบอม
อันเพิ่นเอาให้สิได้หลายแต่มีแต่เกรงใจเพิ่น
บ่เฮาตั้ง ใหญ่ยังมีการเกรงใจขนาดซำนี้ว่าเกรงใจแล้วได้นี่
ไปท่าเนี้ยเพิ่นบ่เอาเอาบ่เอาเอาหมดก่อน
ใหญ่ <laughs> นี่เสื้อน้อยเพิ่นบ่เอาตี้เพิ่นเว้ามื้อก่อนเมื่อกี้นี้ว่าเพิ่นอัน
เอาเพิ่นบอกให้
เอาวงเหย้าขึ้น
เพิ่นบอกให้ลูกเพิ่นมาเก็บเอาดิ
เพิ่นเว้าคือซื่อๆตาไอ้น้อยปานนั้นก็สิมาเก็บเพิ่นเว้าหยอกมีนาซื่อๆ
ลองแม่
เออเก็บเสื้อธงรถน่ะเสื้อขวมเอื้อยนี่
เด้เด้เด้
เอาเก็บเสื้อธงนี่เสื้อขวมเอื้อยนี่
ป้ามานี้ไงขนาด
เบิ่งมากนี่น้องบอมยังบ่เก็บเอาเก็บเอาหมดละติบอม
นี่น้องบอมเนี่ยน้องยูยังอยู่ครับเอวเว้ย
เอ้า
น้องยูยักษ์แล้วน้องบอมเก็บเอาเก็บเอา
ใหญ่มีการว่าคือสิสุกเนาะแท้จริงมันบ่ได้สุกเด้
มันยังเคี่ยวแต่มันเข้าฝักละ
เฝ้าตั้งแต่ตุนอ้ายตายแล้วมักไฟเละหมดละป่านนี้
ยากนะเราจะกินมะม่วงเราจะไม่กินมะไฟ
น้อยใหญ่ขนาดนี่นี่น้อยน้อยนี่ก็เอา
อันเดียวว่าเอิ้นมะม่วงอะสร้างวะคืองาบ่เดี๋ยววะ
มันก็คืองาช้างก็สังเกตดีๆไหมนี่
นี่
อยู่ที่ลองสารจะเอิ้นงาช้างเด้อทุกคนซึ่งทุกคนท่านบ่ฮู้ว่าประเทศอื่นท่านเอิ้นมักม่วงแนวใดเนาะ
ซึ่งทุกคนบ่ฮู้ซึ่งน้องบอมบ่ฮู้ก็บ่ต้องอยู่กับบ่เว้าได้ซึ่งทุกคนบ่ฮู้
อืม เฮาก็ได้เตรียมถุงนี้แล้วเนาะทุกคนสิเอาไปถามเพิ่นเบิ่งว่าสิเพิ่นสิเอาบ่คันเอาแล้วแบ่งให้เพิ่นเนาะ
ก็ไปห้องถามบ่เพิ่นสิเปไป
คลิป คลิป คลิปนี้น้องบอกกับน้องจู้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะเพราะว่าเฮามาพาทุกคนมาชมบรรยากาศอยู่หลังบ้านของเฮาเนาะทุกคนนี่
หลังบ้านนะสัตว์เอ้ยอายเด้หลังเฮือนเพิ่นก็ว่าหลังบ้านเฮา
งามเนาะเฮือนหลังนี้นะไอ้จังซี่อันนี้เฮือนสมัยแต่พอแต่อีแต่พอกิ
แต่สมัยอีพ่ออีแม่
แต่พอกิอยู่แต่ตอนยังน้อยๆเพิ่นได้เฮือนหลังนี้ทุกคนเฮาก็สิปิดไปเพียงเท่านี้เนาะ
ก็มีการปรับปรุงนิดนึง
เฮาก็ขอฝากทุกคนอย่ากดข้ามโฆษณาของพวกเฮาเด้อเพื่อสิเป็นกำลังใจให้พวกเฮาเนาะคลิปนี้น้องบอมกับน้องยูกะลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กด แม่ กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมกับน้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อและฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กด
แม่น
subscribe ให้น้องจ่าให้น้องจะจาสาวลาวเด้อทุกคน
จะจาสาวลาว อย่าลืมกดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปหน้าเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปของเฮาสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย